สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นของเพจ Discsnapat ครับ เหตุการณ์ในวันนั้นนะครับผมจำได้แม่นเลยนะครับก็คือโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยที่ใช้มาตั้งแต่สมัยมหาลัยนะครับพังแต่ในความโชคร้ายนะครับก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับแฟนของผมเนี่ยได้ให้คอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของเขาครับมาใช้ นะครับคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นก็คือเครื่องนี้ครับ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับผมกับแฟนเนี่ยเรียกเขาว่าคุณปู่ทำไมถึงเรียกว่าคุณปู่คือคอมเครื่องนี้เนี่ยอายุประมาณ 11 ปีละเป็น CPU Corei5 รุ่นแรกเลยนะครับเมนบอร์ดเนี่ยจะเป็นตัว Maximusiiiformula คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่ทำให้มี Discsnapatfilms จนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยผ่านงานหลายงานมาด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน A Day in Bangkok Life นะครับแล้วก็งานอื่นๆอีกมากมายเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่เก่านะครับใช้เวลาในการ Export เนี่ยค่อนข้างที่จะ นานมากนะครับบางงาน Export ทั้งคืนเลยแต่ว่านะครับมันก็พอที่จะ ใช้งานได้โอเคครับพูดมาถึงตรงนี้แล้วคลิปนี้นะครับผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาช่องทางหรืออยากจะฝึกตัวเองนะครับเป็นคนตัดต่อมืออาชีพหรืออยากจะทำงานด้านวิดีโอนะครับให้รู้เอาไว้ว่าการที่เราจะ ย่างก้าวเข้ามาสู่สายงานวิดีโอนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ที่แพงเราไม่จำเป็นต้องมีคอมที่แพงนะครับขอแค่เราเริ่มลงมือทำ ครับเพื่อนๆแค่นี้เลย นะครับเราหา ผลงานหา reference ต่างๆที่เราชอบหาไอดอลของเราที่เราชอบนะครับแล้วเราก็ลองออกไปฝึกออกไปถ่ายแล้วก็เอามาตัดต่อออกไปถ่ายเอามาตัดต่อนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะค่อยๆฝึกตัวเราให้เราแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆ นะครับถึงแม้ว่าในช่วงแรกนะครับเราอาจจะไม่ได้แบบ เป็นตัวของเราเองนะครับเราอาจจะแบบไปจำคนนู้นคนนี้มานะครับแต่สุดท้ายแล้วครับ skill ทุกอย่างที่เราฝึกมานะครับมันจะ กลายเป็นตัวของเราเอง นะครับผม โอเคช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพด้วย นะครับแล้วก็เศรษฐกิจช่วงนี้ก็ถือว่าแย่มากๆเลยนะครับก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับทุกคน ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ